อ่ะปีใหม่น้องไปไหนมาบ้างเอ่ยอ่าคอปเตอร์ไปเซ็นทรัลคนอื่นล่ะคะเคเดนลูน่าไปไหนเอ่ยปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาคะ
อาหารปลา
ปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาเอ่ย
น้องก็ไปให้อาหารปลาด้วยครับ
อ๋อไปให้อาหารปลาด้วยใช่ไหมคะคอปเตอร์น้องปรีม ปีใหม่ปรีมไปเที่ยวไหนเอ่
ก็ไปสวนสัตว์ด้วยครับ
ย อ่าเก่งมากเลยอ่าบีมบีมปีปีใหม่บีมไปเที่ยวไหนมาเอ่ย เจ้าเอ๋ยสวัสดีค่ะ
แล้ว
เออกูทำเนี่ย
ด้วยครับ
ไม่ไม่ออก
ปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาบ้างเอ่ย
เขา ไผ่ดำ
ไปไหนนะ
เขาไผ่ด
โอ้ไปเขาพลายดำโอ้สนุกไหมคะสนุกไหม
ำสนุกครับ
สนุกอ่ะเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยปีใหม่เจ้าเอ๋ยไปไหนมาบ้างเอ่ย
ผมทุกคนไปเหมือนบีมเรานี่
อ่ะวาวาคะวาวา
โอ้
ปีใหม่วาวาไปเที่ยวไหนมาบ้างเอ่ย
ไปกับพี่จ้า ไปเที่ยวทะเลมาไปเที่ยวบ้านยายมา
อ่าวาวาไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวบ้านคุณยาย เนยน้องเนยปีใหม่เนยไปเที่ยวไหนมาบ้างเอ่ย
เซเว่น
เออไปเซเว่นอ๋อได้อะไรมาบ้างไปเซเว่นเนี่ยได้อะไรบ้าง
ขนม
ได้ขนม อ่ะ เจ้าเอ๋ย ปีใหม่เจ้าเอ๋ยไปไหนมาบ้างเอ่ย
แม่บอกว่าเดี๋ยวเวลาที่ เดี๋ยวเวลาอาหนูไปหนูไปด้วยแล้วให้อาของหนูถ่ายรูปไปให้แม่แล้วแม่
โอ เคค่ะ
ก็จะให้ครูค่ะ
โอ้สุดยอดเลยโอเคค่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนอีกสองนาทีนะคะอ่ะระหว่างนี้เห็นไหม
น้องเล่นสไลเดอร์ด้วยครับ
อ่าปีใหม่คุณครูแจนไม่ได้ไปไหนเลยคุณครูแจนเขาดาวอยู่ที่บ้านนี่ปีใหม่คุณครูแจนเขาดาวอยู่ที่บ้านเลยเพราะครูแจนกลัวโควิด
ธรรมดาเพียงเอง เข้ามาเข้ามา ว่า
มากเลย
น้องไม่กลัว
เนี่ย โควิดเด็กๆกลัวโควิดไหม
กลัว
ขาตอน
อ่
กลัว
หนูเด็กเด็กแม่
ากลัวโควิดเลยตอนนี้
แม่หนูเคยพาหนูไปเที่ยวทุ่งพระราชค่ะ
โควิดเนี่ย เขามีสายพันธุ์ใหม่มาแล้ว
โควิดเลยครับแม่ผมก็เคยบอกมาแล้วว่าเขาเปิดสายพันธุ์ใหม่มาแล้ว
อ่าตอนนี้โควิดเขามี อ่าโอไมครอนเนาะเก่งมากเลยเขามีสายพันธุ์ใหม่มาแล้วตอนนี้เริ่มเข้ามาใกล้จังหวัดนครแล้วนครมีคนที่เป็นโอไมครอนมาแล้วเพราะฉะนั้น
ผมยังไม่มีค่ะ
ต้องระวังด้วยเข้าใจไหมคะ
ว่าพี่น้องไม่ค่อยเรียนนะ
พยายามอย่าไปไหน
ผมไม่ได้หมด
อยู่ที่บ้านโอเคไหมสวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์โอเคไหมคะ อ่าล้างมือบ่อย
ครูขาวันนั้นหนูกำลังเดินเฉยๆอยู่แล้วแม่หนูมาฉีดแอลกอฮอล์ให้หนูงงไปเลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นอ่ะเราพยายามทำความสะอาดร่างกายพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโอเคไหมคะแต่ที่ดีที่สุดคือเราอย่าออกไปไหนเมื่อออกไปไหนเราก็ต้องสวมสวมอะไรเอ่ย สวมแมส
ขา
ด้วยโอเคค่ะ
ขา หนูไปเที่ยวมาที่กาบีค่ะ
อ๋อ
แล้วนะของแล้วนะเจนบอกว่าจะพาหนูไป น้ำตกแล้วทีนี้หนูบอกว่าหนูไม่ไปอ่ะ
โอเค
แล้วกระบี่นั้นหนูไปเที่ยวบ้านแม่เฒ่ามาค่ะครูขา
โอ้ไปบ้านยายมาใช่ไหมคะ
หนูไปบ้านแม่เฒ่าค่ะครู
อ๋อไปบ้านคุณยายใช่ไหมไปบ้านแม่เฒ่าใช่ไหม อ่า
ไปบ้านแม่เฒ่าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งโอเคไหม คุณครูจะสวัสดีเด็กๆทุกคนสวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกคนเลยสวัสดีปีใหม่นะคะ อ่ะอันนี้คือเราขึ้นปีใหม่แล้วปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนี่ ใหม่แล้วพุทธศักราชใหม่แล้วเดือนใหม่แล้วเราขึ้นปีใหม่กันแล้วปีใหม่นี้ คุณครูแจนจะพาเด็กๆมารู้จัก ประเทศไทยกันเด็กๆรู้ไหมประเทศไทยคือที่ไหน ที่ไหนประเทศไทยคือที่ไหนเอ่ย ตอนนี้เราอาศัยอยู่ที่ประเทศ
ใช่
ไทย เดี๋ยวเราจะมารู้จักประเทศไทยกันนี่วันนี้มีหัวข้อว่า เรารักประเทศไทยอ่ะไหนใครรักประเทศไทยบ้าง Show me your hand หน่อยสิอ่า เราเป็นคนไทยเราจะต้องรักประเทศไทยใช่ไหม เพราะฉะนั้น เรา เมื่อเรารักประเทศไทยแล้วเราจะต้องมารู้จักว่าประเทศไทยเป็นแบบไหนมีอะไรบ้างสัญลักษณ์ของประเทศไทยคืออะไร โอเค Let's go พร้อมจะไปดูหรือยัง พร้อมแล้วนะ โอเค อ่ะ อ่ะ ไปเลยอ่าเดี๋ยวให้ฟังเพลงก่อนเลยให้ฟังเพลงก่อนเลยโอเคไหมให้ฟังเพลงก่อนเลยก่อนจะไปดูเนื้อหาบทเรียนให้ฟังเพลงวันนี้เรียนแบบสบายสบายโอเคไหมคะ วันนี้เรียนสบายสบายมากเลยอ่า ครูแจงจะให้น้องฟังเพลงก่อนเนาะ อ่าพร้อมแล้วไปดูเพลงกันเลย
โอโยไอไท โอโยไอทูไบ
ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทยล้วนงามคำ อีกผ้าไทยทำวิจิตรบรรจง
อ่ะแป๊บนะ อ่ะโอเค
ภาษาไทยช่างไพเราะสำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเออ
นี่มีอาหารไทยด้วยเห็นไหมประเทศไทยมีอาหารเป็นของตัวเอง อาหารประจำชาติ
ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย
เห็นไหมมีบ้านเป็นเอกลักษณ์เลย
ล้วนงามคำ อีกผ้าไทยทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะ
เรามีภาษาเป็นของ เราเองเลย
สำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเออ
อ่าอันนี้คือเพลงของ เรารักประเทศไทยเห็นไหมคะประเทศไทยมีเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยมีทั้ง ภาษา มีวัฒนธรรมเยอะแยะไปหมดเลยมีภาษามีเสื้อผ้ามีผ้าผ้าถุงที่คนไทยออกแบบขึ้นมาเองมีบ้านที่สร้างเป็นเอกลักษณ์ของเราคือบ้านทรงไทยนี่เห็นไหมฮะมีเยอะแยะเลยเอกลักษณ์ของคนไทยเออเห็นไหมลูกตาลทำเป็นบ้านแล้วอ่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะจะพาเด็กไปดูประเทศไทย อ่า นี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ เรารักประเทศไทย เรารักประเทศไทยเด็กๆรักประเทศไทยไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวครูจะเปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์ให้เด็กๆก่อน อ่าเปิดไมค์ให้เด็กแล้วอ่ะไหนใครรักประเทศไทยบ้าง นี่ต้อง
หนูค่ะครูเจน
เราเป็นคนไทยเราจะต้องรักประเทศของเราใช่ไหม อ่า
ใช่ค่ะครูขาหนูรักประเทศไทยสุดๆเมื่อไหร่ที่แม่
เดี๋ยววันนี้ เออ อ่ะ มาดู มาดู
ที่รถเมื่อ
ประเทศไทยเนี่ย
ไหร่ที่ไม่มีขยะหนูก็ช่วยแม่ไปทิ้งค่ะ
อ่ะ โอเคอ่ะประเทศไทยเด็กๆขา ธงชาติไทยจำได้ไหมมีสีอะไรบ้าง
แดง
มีสีแดงมีสีขาวมีสีน้ำเงินแล้วทีนี้ก็มีสีขาวเหมือนเดิม
โอเค อ่ะ
เหมือนเดิมค่ะ
ธงชาติไทยนะคะเด็กๆขาจะมีสามสี สีแรกก็คือสี แดง
สีแด
ชาตินี่สีแดงหมายถึง
ง
ชาติ สีที่สองคือสี ขาว อ่าสีขาวหมายถึง ศาสนา อ่าศาสนาเรามีศาสนาอะไรบ้างมีศาสนาพุทธมีศาสนาคริสต์มีศาสนาอิสลามมีศาสนาฮินดูแต่ในประเทศไทยของเราคนส่วนใหญ่จะนับถือศาสนา พุทธนั่นเองมีพระเป็น ศาสดานี่เห็นไหมฮะยึดถือศาสนาพุทธเป็นหลักเลยอ่ะต่อไปสีน้ำเงินก็คือ หมายถึง พระมหากษัตริย์นั่นเองอ่ะตอนนี้ประเทศไทยของเรามี
ครูขาพระมหากษัตริย์หนูจำได้ว่าหนูเคยเห็นค่ะ
พระมหากษัตริย์ มาถึง อ่าสิบรัชกาลแล้วรัชกาลที่สิบแล้วตอนนี้เราอยู่ในสมัยของ รัชกาลที่สิบนะคะ อ่าตอนนี้เด็กๆอยู่ในสมัยของรัชกาลที่สิบอ่า คราวนี้เมื่อเรารู้จักธงชาติไทยไปแล้ว เดี๋ยวขอถามอีกทีนึงธงชาติไทยมีกี่สีเอ่ย
สีค่ะ
มีกี่สีนะ
สีค่ะ ขาวน้ำเงินขาวดำ
อ่า เก่งมากเลยธงชาติไทยมีสามสี สีแดง สีขาวสีน้ำเงินเก่งมากเลยอ่ะ
หนึ่งสองสองสี่
รู้จักธงชาติไปแล้วคราวนี้ มาดูเลย
หนึ่ง สอง
มาดูอันนี้เลย
สามหนึ่งสอง
อันนี้ เรียกว่าอะไรเอ่ยรู้ไหมรู้ไหม
สาม เรียกว่าเป็นโลกของเราค่ะ
อ่าอันนี้เรียกว่าแผนที่ของประเทศไทย
ประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทยมีทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัด เยอะมากเลยนี่
ทำไมล่ะคะคุณครูขาย
อ่ะเพราะประเทศไทยเป็นแผ่นดินใหญ่มากเลยนี่ ตอนนี้เด็กๆอยู่ที่
ครูขาแต่หนูพูดอีสานได้นะคะ
จังหวัด โอ้โห อ่ะ และเด็กๆบอกได้ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ย จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดนคร
จังหวัด
จังหวัดนคร
จังหวัดไทย
อ่า
ศรีธรรมราช
ค่ะ
เราอาศัยอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นี่
ก็อยู่เรียนกัน
นี่เห็นไหมคะ ที่ครูแจนวงกลมนี่ เราอยู่ตรงนี้นะ เราอยู่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้จ้า
เราอยู่ด้านล่างเลย เราอยู่ด้านล่างเลย
ครูค่ะแล้วที่สีชมพูชมพูตรงนั้นคืออะไรล่ะคะ
อ่า ประเทศไทยแบ่งออกเป็นสี่ภาค มีภาคเหนือ ไหนใครเคยไปเที่ยวภาคเหนือ
ภาคใต้
อ่ะ มีภาคเหนือ
ภาคเหนือกับภาคใต้อยู่
ภาคอีสาน ภาคกลาง
ครูคะหนูเคยไปเที่ยวแสงจันทร์ค่ะแม่หนูพาไปกับ
ภาคใต้
แล้วก็ภาคใต
น้ำตรงนั้นเล้ยค่ะ
มีสี่ภาค ประเทศไทยจะมีสี่ภาคนะคะ
เดี๋ยวมัน
ส่วนเรา
มาเลย
ส่วนเราเนี่ย เด็กๆตอนนี้ ตอนนี้เด็กๆกับครูแจนเนี่ย เราอยู่ที่ภาคใต้ อยู่ข้างล่างนั่นเอง เรียกว่าภาคใต้นะ อ่ะ เด็กๆบางคนมาจากต่างๆภาคเลย โอเค อ่ะ อันนี้เรียกว่าแผนที่ประเทศไทย มีรูปคล้ายๆกับขวานทอง นี่เขามี เขามีชื่อว่าขวานทอง อ่า ประเทศไทยเราเนี่ยมีแผนที่คล้ายกับรูปขวานทองเลย เห็นไหมเด็กๆสังเกตดูสิ อ่ะ ตรงนี้เป็น คมขวาน ด้านล่างตรงนี้เป็นด้ามขวาน อ่า ใช้แทนด้าม นี่เห็นไหมคะ เขามีสมญานามว่าขวานทองเลย นี่ อ่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักแผนที่ประเทศไทยแล้ว นี่ เด็กๆจะต้องเคยฟังเพลงนี้ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆฟังเพลงนี้ก่อน นี่ อ่า เพลงอะไรเอ่ย
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความ
อ่ะ มันคือสัญลักษณ์เพลงอะไรเอ อ่ย อ่ะครูแจนเปิดไมค์ให้แล้ว ตอบครูแจน
สัญลักษณ์เพลงชาติไทยค่ะ
อ่ะ
สัญลักษณ์เพลงชาติไทยค่ะ
โอเคอ่ะเมื่อ
สัญลักษณ์เพลงชาติไทยค่ะ
เมื่อเด็กๆได้ยินเพลงชาติไทยแล้ว
ไทยค่ะ
เราจะต้องทำยังไงเอ่ย
เราจะต้องดูแลรักษาโลกของเราให้ดีค่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่ เด็กๆเมื่อ
กินตอนค่ะ
เมื่อเราได้ยินเพลงชาติปุ๊บ เราจะต้องยืน
เคารพธงชาติ
ยืน
อ่า
เหมือนที่โรงเรียนค่ะ
เพราะฉะนั้น เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้
ตอนตอนแรกให้ดึงแบบ
วันนี้เราจะมาเคารพธงชาติกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคน ยืนตัวตรงได้ไหมอ่ะตอนนี้ทุกคนยืนตัวตรง
บอกได้ไหม
เดี๋ยวครูแจจะให้น้องเคารพธงชาติ
โอเค
โอเค
จะยืนตรงที่อ่อน
อ่ะทุกคนยืนตัวตรง อ่ะยืนตัวตรงยังยืนตรงยัง
เรายืนตัวตรง
อ่ะยืนหรือยัง เดี๋ยวเราจะเคารพธงชาติกัน ตอนนี้เราเรียนออนไลน์เราก็เคารพธงชาติได้อ่า อ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวครูแจนก็จะยืนตัวตรงด้วย เพราะว่า เมื่อเราได้ยินเพลงชาติ เราจะต้องยืนตัวตรงทุกครั้ง โอเคไหมอ่าโอเค ตรงแล้วอ่ะไป
เป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
อ่าเดี๋ยวคุณแจนก็จะยืนตรงด้วย
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
ยืนชิดลำตัวเลย
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อ่า เนี่ย อ่ะร้องเพลงชาติด้วย ไทยไทย ยังจำได้ไหมคะเพลงชาติ อ่า เห็นไหมคะเพลงชาติไทย
ค่ะจะมีการเพื่อเคารพธงชาติแต่หนูทำแบบนี้นะคะ
นั่น
หนูจะยักหัว
ถ้าเด็กๆสังเกตเมื่อกี้
เออ อาจจะพูดว่าเป็นไงไอเด็ก กาก
สังเกตเมื่อกี้
ไอเด็ก จอก
ชาติไทยที่เด็กดู
เอือมันกระจอกมาก
เห็นไหมคะ ทุกคนเขายืนตรงหมดเลย
มันยังไป มันเป็นมันเป็น
เห็นไหมทุกคนเขายืนตรงหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆได้ยินเพลงชาติไทยเราจะต้องยืนตัว
ใครเฉย
ตรง
น้อง
แล้วก็ร้องเพลงชาติเสียง ดัง ดัง
ดัน
โอเคไหมคะ
เสียงดังไปถึงประเทศอื่นเลยหมือคะครูขา
อ๋อ ได้เลย โอเคนะอ่ะต่อไป
เสียงดังไปถึงประเทศอื่นเสียงแหกกันพอดี
เรามาดู นี่ค่ะเรามาดูว่าเพลงชาติไทยเนี่ยมันมีเนื้อเนื้อว่ายังไง เนื้อร้องของเพลงชาติไทย
แบบ
ไง
อะไรที่มันไม่กระดังไง
อ่า
ที่
นี่เห็นไหมคะอันนี้เพลงชาติไทยเขาบอกว่าประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน
ไปที่ต่อ
อยู่ดำรงคงไว้ ได้ทั้งมวล
อ่ะ
ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี
เรากันเลย
ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เฉลิมประเทศชาติไทยชวีมีชัยชโย อ่ะเห็นไหมคะเนื้อเพลงของประเทศไทยเนี่ย บ่งบอกถึงว่าคนไทยเนี่ยเขามีความสามัคคีนี่นี่เห็นไหมคะถึงมี ถึงมี ข้าศึกมาเขาก็สู้สู้จนสุดใจเลยเห็นไหมคะสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประเทศไทยของเรานี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะคนสมัยก่อนคุณปู่คุณย่าคุณทวดเขาสู้รบมาเพื่อให้เราอยู่มีแผ่นดินอยู่เห็นไหมคะนี่อ่ะเมื่อเรารู้จักเพลงชาติไทยแล้ว นี่ อ่ะ คุณจะให้เด็กๆบอกคุณแทนว่า เมื่อได้ยินเพลงชาติไทยแล้วเราจะต้องปฏิบัติตนยังไงเอ่ย อ่ะปริม เมื่อได้ยินเพลงชาติไทยเราต้องทำยังไงเอ่ย
ค่ะ
ต้องทำไมคะ
เพราะว่ามันเป็นศาสนาค่ะ
ต้องยืน
ศาสนา
ตรงนี่โอเค
ศาสนาไม่ใช่
อ่า อ่ะบีมอ่ะนั่งได้เลยบีมนั่งได้เลย อ่ะบีม บีมอยู่ไหนแล้วบีมอยู่ไหนแล้ว อ่ะบีมหายบีมหาย อ๋อ ใครดีใครดีเอ่ย ลูกตาลลูกตาล ลูกตาลเปิดไมค์หน่อยอ่ะลูกตาลขา เมื่อลูกตาลได้ ยินเพลงชาติไทยจะต้องทำยังไงเอ่ย เมื่อกี้ครูแจงให้น้องทำแล้วต้องยืนยังไงคะ
ต้องค่ะ
อ่าต้องยืนตรง เพื่อเคารพธงชาติจนกว่าเพลงจะหยุดอ่าเห็นไหมคะเด็กเขายืนตรงเคารพธงชาติเพื่อเคารพธงชาติเห็นไหมอ่า อ่ะต่อไป นี่ เราเป็นคนไทยเราจะต้องทักทายยังไงเอ่ย อ่ะครูแจนให้เด็กๆเปิดไมค์แล้ว อ่ะให้เด็กๆเปิดไมค์ คนไทยทักทาย
ครูขา ว่าสวัสดี
อ่าคนไทยจะต้องทักทายว่า
สวัสดี
สวัส
สวัสดี
ดีแล้วเด็กผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายจะต้องพูดว่ายังไงเอ่ย
สวัสดีครับ ครับ
ผู้ชายจะต้องมีคำว่าอะไรคะ
ครับ ครับ
อ่าปูนบอกว่าอ่ะปูนอ่ะเดี๋ยวครูแจนให้ผู้ชายช่วยบอกครูแจนหน่อยสิ ปูปูน อ่ะวิน
บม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 
ผู้ชายจะต้องทักทายว่า
ไปไหน
สวัสดี
เอาลง
สวัสดียังไงเอ่ย
ช่วย
ผู้ชายทักทายว่าสวัสดี ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้ว
ที่จะไม่หน้าที่คนจะไม่รู้
อ่าแล้วผู้หญิงล่ะคะจะต้องมีคำทักทายว่า
สวัสดีค่ะ
อ่านี่เห็นไหมคะผู้ชายสวัสดีครับ ผู้หญิง
น้อยท่าน
สวัสดี
เดี๋ยว
ค่ะอันนี้คือคำทักทายของคนไทยนั่นเอง
เขียนเอาเราไว้อะไร
เอ๊ะ อ่าเห็นไหมคะประเทศไทยครูแจนบอกไว้แล้วว่าประเทศไทยเนี่ย
บอกว่าให้เขียนไว้ทำมุดนี้โต
มี คำมีภาษาเป็นของเราเอง คราวนี้
เขาก็ทำให้หัวใจ
คราวนี้ครูแจนจะให้เด็กๆมาดูว่า
ยังไม่เสร็จทียังไม่เสร็จที
ประเทศไทยเราเนี่ย มี
ยัง
มีถิ่นว่า
มันไหน
เรามีคำทักทายที่ไม่เหมือนกัน ภาคแรก ภาษาถิ่นนะ อันแรก ภาคเหนือ ภาคเหนือทักทายว่ายังไงเอ่ยรู้ไหมรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีเจ้าอันนี้คือภาคเหนือ
อ๋อสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า อเด็กพูดตามคุณจะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
อ่าอันนี้ของภาคเหนือ
สวัสดีเจ้า
ภาคกลาง
สวัสดีเจ้า
สวัสดี
สวัสดีเจ้ากลางสวัส
อ่าภาคกลางจะพูดว่า
ดีเจ้า
สวั สด
สวัสดีเจ้า
ี
สวัสดีเจ้า
อ่าส่วนภาคตะวันออกหรือภาคหรือภาคอีสานไปใส ไปใส
ใส
อ่าอันนี้คือภาคอีสานไปใส
ใส ไปใส
อ่าไปใสแปลว่าสวัสดี
ไปใสตังน้อง ไปใส
ต่อไปภาคใต้ พันพลือ
ไปใส
อ่าพันพลือภาคใต้ไหนใครพูดทุกวัน
ไปใสไปใส ไป ไปล่าเดี๋ยวไปล่าเดี๋ยว
ภาคใต้พันพลืออ่านั่นแหละอันนี้คือคำทักทาย
ปั่นปืน ไป
ภาษา ถิ่นนะ
ไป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 
อ่า อ่ะแต่ว่า วันนี้ วันนี้ แจนครูแจนมีการ์ตูนเกี่ยวกับเรารักประเทศไทยไหมเด็กๆดู
ขาน้องหมูมากันสองคนแล้วค่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวจะให้น้องดูการ์ตูน
Teacher
อ่ะเดี๋ยวครูแจนจะให้เด็กๆ อ่ะ อ่ะก่อนจะไปดูแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้ ชวนกันหน่อย ธงชาติไทยมีทั้งหมดกี่สี
กี่สีธงชาติไทยมีกี่สี
ชาติไทยมีกี่สี
สามสีค่ะ
ทั้งหมดสามสี มีสีอะไรบ้าง
สีแดงมีสีขาวมีสีน้ำเงินมีสีขาวมีสีแดงค่ะ
อ่ามีสีแดง
สี ค่ะ แดงค่ะ ขาวแดงน้ำเงิน
แดง
หนูเดินสีแดงได้ค่ะคือค่ะ
ขา ว อ่ามีสีแดงสีขาวสีน้ำเงินมีสามสีนั่นเองอ่า
สี่ สี่
โอเคเก่ง
อ่ะวดกดกดกับ
อ่ะพร้อมจะไปดูแบบฝึกหัดหรือยัง
บอก
อ่าไปดูแบบฝึกหัดเลย
ไม่ พอแล้ว นั้นไม่พอ ไม่เอาหน้าได้ไหมคะ
อ่ะไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า
ไม่ออก
อ่ะแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหั
ไม่จะมาว่าดูใจดีเดียว
ด อะไรนะ อ่ะแบบฝึกหัดวันนี้ คณิตศาสตร์นะคณิตศาสตร์
โอพี่โอ
คณิตศาสตร์ในหน้าที่
อ่านไปพอ
สามสิบเอ็ด ให้เด็กๆ
ตี มาเอาอีตี
เขียน ตัวเลข หนึ่งถึงเก้าเห็นไหมคะก่อนหน้านี้ คุณครูแจนให้เด็กๆเขียนตัวเลขหนึ่งถึงเก้า
นี่ลีน่าจีบชุดแค่ไหนจีบชุดเลย
อ่ะเราฝึกเขียนหนึ่งถึงเก้าเดี๋ยวครูแจนจะให้น้องไปดูวิธีการ
หน้าที่สามสิบเอ็ดเหรอคะคุณครู
อะไรนะ
สามสิบเอ็ดเหรอคะ
ใช่หน้าแบบนี้เลยที่มีแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวครูแจนจะให้น้องดูวิธีการเขียนตัวเลข หนึ่งถึงเก้าโอเค
หน้าสามสิบเอ็ดยังจะพอได้ไงเหรอคะ
ทบทวน ทบทวนวิธีการเขียนตัวเลข
สามสิบ
เก้านะ
สามสิบแล้วสามสิบเอ็ดเหรอคะ
ให้เด็กๆไปฝึก ไปฝึกอ่านมาโอเคไหมคะ อ่ะอย่าลืมไปฝึกอ่านมานะคะโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดไมค์ให้น้องก่อน อ่าโอเคอ่ะเด็กๆค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะไปฝึกอ่านมาโอเคไหม โอเค อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวครูจะต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวครูเล็กจะมีสอนต่อไหมมีเพื่อนเข้ามาแล้วอ่ะ
มา
จ๋า อ่ะมีชุดเอลซ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวครูแจนถ่ายรูปก่อนซีอ่ะมาดูซีอ่ะ
สัญญาแต่เก้าอี้
อ่ะยิ้มสวยๆซี สองสามโอเคอีกแล้ว รอบหนึ่ง อ่ะอีกรอบหนึ่ง อ่ะหนึ่งสองเอาใหม่อ่ะหนึ่งสองสามนี่โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเพื่อนอีกห้องนึงมารอเรียนต่อแล้ว
เลย ด้วย